สวยเลย
เดี๋ยวพี่เดินหน้านิดนึง พี่เสื้อเหลืองนะคะ แล้วเอียง
แล้วฝั่งนี้มาอีกนิดนึง
ไม่เอียงตรงๆค่ะโอเคนั่นแหละโอเคสวยงาม
นะครับมองกล้องนะครับวิดีโอยิ้มได้
สั่งมาให้ยิ้มจะให้ทำอะไร
ยิ้มได้ยกนิ้ว
เต็มป.1กล่องละ40 บาทค่ะ แพ็คหนึ่งมี4 ฟองค่ะ
บ้านเขาห้วยมหา
บ้านเขาห้วยมหาเป็นน้องๆป.1เขาจึงมีชื่อว่าไข่เค็มป.1
ไข่เค็มป.1
และที่สำคัญเห็นแพ็กเกจเขตพื้นที่ของท่านนายกสุชิน พูลหิรัญนี่เองวันนี้มีผักอะไรมาขายบ้างคะ น้องๆของตัวเองค่ะฉะนั้นแล้วโดยได้รับการแนะนำ
แก้วขายเท่าไหร่แก้ว
และมีให้ชิมด้วยค่ะ
อ๋อนี่ทำจากปูม้าเลย
ใช่ค่ะเป็นข้าวเกรี๊ยวที่ทำจากปูม้า กำลังทอดอยู่เลยนะคะอยู่เราสนับสนุนนักเรียนให้มาฝึกอาชีพอะค่ะ
ปั๊บขาย
ชิมได้เลยค่ะท่าน
อ๋อนี่ทอดกันใหม่ๆเลย
มีการทอดใหม่ๆเลยนะคะผอ.มา present หน่อย
มากค่ะ พ่อค้าเป็นไงคะ ไข่อร่อย เอาหมายถึงไข่ค้าไม่ใช่ไข่ไก่ไข่ไก่นำราดหน้าระยองของอร่อยมาให้รวมไปถึงข้าวแมวไม่มีใครแจกเราแจกให้แล้วก็รวมไปถึงนะคะวันนี้มาจากสัตหีบเลยทั้งรังผึ้งโตเกียวขนมเบื้องนะคะหอมหวานมันอร่อยค่ะดิฉันชิมแล้ว
ท่านทั้งหลายข้าพเจ้า ขอซื้อที่สี่มุม ตั้งเครื่องธรณี เปิดที่ เปิดทางพ่อค้า แม่ค้า ทั้งหลาย
มาจากโรงเรียนบ้านเขาห้วยมหาค่ะ
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพ
ที่ใช้แล้ว แล้วเอา มาทำเป็นชุด
นี่มากันน้องคนที่5แล้วจ้ะ สำหรับบนเวทีที่ท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้เป็นการประกวดชุดรีไซเคิลของน้องๆเด็กๆเยาวชนนะคะที่มานำสิ่งของเหลือใช้
ยาดาของสุวรรณชื่อเล่นชื่อยาหยีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ โรงเรียนมณีวันวิทยาค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สาวน้อยของเรามาในชุดเจ้าหญิงค่ะ คะแนนทั้งหมด 100 คะแนนนะคะ น้องได้ระดับ ให้กับหมายเลข 3 ค่ะ สาวน้อย Eco Save World ค่ะ
ลงทุนเยอะหน่อย
แล้วก็การนำเสนอนะคะที่น่าสนใจค่ะ ให้ท่านคณะกรรมการนะคะได้ ชมนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท่านดรอบรมเลยค่ะ
ก็ ก่อนอื่นต้องชื่นชมพี่สุพรนะครับ ที่จัด